กระดูกทับเส้นประสาทไม่ต้องรอให้ถึงเลขสี่ก็มีอาการได้นะครับ สำหรับสาระความรู้ในเรื่องนี้ ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องของกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ โรคกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มก็ได้แก่ในกลุ่มของวัยทำงานอายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปีและกลุ่มผู้ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป ในกลุ่มวัยทำงานการเสื่อมสภาพที่เกิดขึ้นได้บ่อยก็ได้แก่ภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อน แต่กลุ่มอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยก็จะมีอาการภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมนะครับ สำหรับอาการของกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย เกิดอาการก็จะมีอาการอ่อนแรงขาชาขาไม่มีแรงและก็อาจจะมีอาการเกี่ยวกับการควบคุมอุจจาระปัสสาวะได้อาการมักจะเป็นมากเวลานั่งยืนเดินนานหรือระหว่างเปลี่ยนท่าทางนะครับ สำหรับปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้าง ปัจจัยเสี่ยงก็คือในวัยทำงานเนี่ย น้ำหนักตัวมากสูบบุหรี่จัดนั่งทำงานนานๆก้มๆเงยๆยกของหนัก ถ้าอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย กิจกรรมที่ทำเช่นการนั่งนานๆยืนนานๆก้มๆเงยๆยกของหนัก กล้ามเนื้อหลังไม่แข็งแรงความเสี่ยงจากกรรมพันธุ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดกระดูกทับเส้นนะครับ ทีนี้จะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อกระดูกทับเส้น หนึ่ง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตลดการยกของหนักการนั่งผิดท่าการนั่งนาน สอง ลดน้ำหนัก สาม หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ สี่ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อท้อง ห้า สังเกตอาการที่จะต้องรีบมาพบแพทย์ อาการอะไรบ้าง ก็ได้แก่อาการปวดหลังเรื้อรังเกินสามเดือนอาการผิดปกติของการควบคุมปัสสาวะอุจจาระและอาการปวดชาขาอ่อนแรงที่เป็นมากขึ้นนะครับถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรรีบไปพบแพทย์นะครับ